ปลากุเลป่ะ
แล้วก็ปลากุแล
เอ้ยปลากุแล ยังขาดไข่แมงดาอีกเหรอ
นี่ยำอะไรเอ่ย
ใช่เนื้อปูกับไข่เนื้อปูกับไข่ปู สั่งไว้สามยำ
เอาเลย ได้ยินมาแค่สองโทษที
อ่าอ่าเดี๋ยวทำให้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ทำให้
ทำให้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคนนี้เสร็จก่อนเอาทำให้เขาเลยปลาดุกฟูนู่นน่ะอยู่ข้างหลังอะ
เลยทำให้เลย
น้ำอยู่ข้างหลังอะ อย่าเผ็ดเยอะเดี๋ยวเขากินไม่ได้
ได้พี่เขากินไปแล้ว
อืมมันเผ็ดเยอะ
ถ้าเอาแซ่บ
เข้าใจเอาแซ่บๆไปไม่ได้ว่า อย่าเอาเป็นเอาตายให้เขาไป
ๆอร่อยเนาะ
อันนั้นน้ำอะไรคะแม่
น้ำยำปลาดุกฟู
อ๋อ น้ำยำปลาดุกฟู อืม น้ำยำปลาดุกฟูนะจ๊ะ แม่ชุบแม่ชุบ
ขาดไข่ปูเนื้อปูใช่ไหมเดี๋ยวแม่หยิบหยิบไข่ปูเนื้อปูมาสิ
ขายดีทุกวันเลยนะคะแม่ มีคนบอก โอ้โหแม่ค่ะ มีคนหาทางมาหาแม่ตลอดเลย
ออกไปเลยเดี๋ยวทำเอง ทำน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวทำ
นั่นจ้ะนั่นจ้ะ
นี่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 
เองออกไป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 
อ่ะนี่อ่ะ
ไปเอาพริกเผามาอันนึงอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวคลุกเอง
ยำปลาดุกฟูจ้า
อันนี้เขาอันนี้แค่นี้เหรอ
คนใกล้ๆได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่าไปใส่มั่ว เขาขาดแต่ไข่ปูเนื้อปู
ของหนู ปูนะปูอ่ะ
อ่า นี่ของ
งั้น
ไปไม่คิดเงินแถม
หนูจ้า